ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระญาณอันหาที่สุดมิได้ด้วยเศียรเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องนำออกจากภพด้วยเศียรเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระสงฆ์ ผู้ปราศจากกิเลสทั้งปวง และเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีด้วยเศียรเกล้า ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 21 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เรื่องราวที่จะได้รับฟังกันในวันนี้มาจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบทนะคะ อยู่ในพาลวรรค เรื่องสัทธิวิหาริกของพระมหากัสสปเถระนะคะ แต่นี้คำว่าสัทธิวิหาริกนั้นหมายถึงผู้อยู่ร่วม ก็คือผู้ที่ได้รับอุปสมบทจากพระอุปัชฌาย์รูปใดนะคะ ก็จะเป็นสัทธิวิหาริกของพระอุปัชฌาย์รูปนั้น ก็เมื่อครั้งที่พระศาสดาประทับอยู่ในกรุงสาวัตถี ทรงปรารภถึงสัทธิวิหาริกของพระมหากัสสปเถระ แล้วตรัสพระธรรมเทศนาว่า ในกาลนั้น พระมหากัสสปเถระ อาศัยอยู่ในอรัญญกุฏีนะคะ คำว่าอรัญญะก็แปลว่าป่า กรุงราชคฤห์ โดยมีสัทธิวิหาริกสองรูปทำการอุปถากพระเถระอยู่ ก็ในบรรดาภิกษุสองรูปนั้น รูปหนึ่งกระทำวัดโดยเคารพ คำว่าวัดในที่นี้ก็หมายถึงกิจอันเป็นหน้าที่นะคะ ก็คือทำหน้าที่ดูแลพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพนั่นเอง ส่วนภิกษุอีกรูปหนึ่งแสดงวัดที่ภิกษุนั้นกระทำแล้วเป็นเสมือนตนกระทำ เช่นว่าเมื่อตนรู้ความที่น้ำล้างหน้าแล้วก็ไม้ชำระฟันอันภิกษุนั้นจัดแจงตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ตนก็ไปยังสำนักของพระเถระนะคะ ไหว้แล้วก็เรียนพระเถระว่าท่านขอรับ น้ำล้างหน้าแล้วก็ไม้ชำระฟันกระผมนั้นจัดแจงแล้วขอรับ ขอท่านจงล้างหน้าเถิด แม้ในการที่ทำกิจอื่นมีการล้างเท้าแล้วก็สรงน้ำเป็นต้น ก็ย่อมเรียนพระเถระเช่นนั้นเหมือนกันนะคะ ทีนี้ในบริเวณกุฏิที่อยู่อาศัยกันนั้นนะคะ ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยวัตรจะลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ทำการปัดกวาดไว้เรียบร้อยแล้วก็ตาม ในเวลาที่พระเถระออกมา ภิกษุรูปนั้น ก็ทำเป็นปัดกวาดบริหารข้างโน้นข้างนี้ กระทำบริเวณทั้งสิ้นนั้นเหมือนกับตัวเองได้ทำการปัดกวาดเอาไว้ ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยวัตรนั้นก็คิดว่า ภิกษุนี้ย่อมแสดงวัตรที่เรากระทำแล้วให้เป็นเสมือนว่าตนเองได้กระทำไว้ตลอดกาลเป็นนิจ ตลอดกาลเป็นนิจก็คือตลอดเวลาเป็นอยู่เสมอๆนั่นเองนะคะ ช่างเถิดข้อนั้น เราจะกระทำสิ่งที่ควรทำแก่เธอ คือจะทำกรรมของภิกษุผู้นั้นนะคะ กรรมก็คือการกระทำ ก็คือจะทำการกระทำของภิกษุผู้นั้นนะ ให้ปรากฏแก่พระเถระ ทีนี้วันหนึ่งเมื่อภิกษุนั้นฉันแล้ว ก็หลับอยู่นั่นแล ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยวัตรก็ต้มน้ำเพื่อถวายพระเถระสำหรับอาบ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ตักใส่หม้ออีกใบหนึ่ง แล้วก็ตั้งไว้หลังซุ้มสำหรับอาบ ปล่อยให้เหลือน้ำในภาชนะต้มน้ำนั้นประมาณกระบวยหนึ่ง แล้วก็ตั้งไว้บนเตาให้พ่นไออยู่ ในเวลาเย็นภิกษุรูปที่หลับนั้นนะคะ ก็ตื่นขึ้นมา แล้วเห็นไอน้ำเนี่ยพุ่งออกมาจากหม้อต้มน้ำอยู่ ก็เลยคิดว่าภิกษุนั้นเนี่ยจักต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ตั้งไว้ในซุ้มเตรียมเพื่อให้พระเถระสงฆ์เรียบร้อยแล้ว ตัวเองก็รีบไปยังสำนักของพระเถระนะคะ ไหว้แล้วก็กล่าวว่าท่านขอรับ กระผมตั้งน้ำไว้ในซุ้มสำหรับสงฆ์แล้วขอรับ นิมนต์ท่านสงฆ์เถิด พระเถระก็กล่าวว่าดีละเราจะอาบ แล้วก็เข้าไปสู่ซุ้มน้ำพร้อมกับภิกษุรูปนั้น เมื่อพระเถระไปถึงซุ้มน้ำไม่เห็นน้ำในซุ้ม ก็เลยถามว่าน้ำอยู่ที่ไหน ภิกษุรูปนั้นก็รีบไปยังโรงไฟ จ้วงกระบวยลงในภาชนะต้มน้ำนั้น ก็รู้ความว่าเป็นภาชนะเปล่า กระบวยกระทบพื้นภาชนะเกิดเสียงดัง ตั้งแต่นั้นมาภิกษุนั้นจึงมีชื่อว่า อุลุงกะสัทธกะ ก็คำว่าอุลุงกะเนี่ยแปลว่ากระบวยนะคะ สัทธะก็คือเสียงนะคะ เขาก็เลย ได้ชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ เมื่ออุลุงกะสัทธกะรู้ความว่าหม้อน้ำนั้นไม่มีน้ำ จึงโพลธนาว่า ขอท่านจงดูกรรมของภิกษุหัวดื้อ เธอยกภาชนะเปล่าขึ้นตั้งไว้บนเตา แล้วไปไหนเสีย กระผมเรียนท่านด้วยเข้าใจว่าน้ำมีอยู่ในซุ้ม ดังนี้แล้วก็ถือหม้อน้ำเปล่านั้นน่ะที่ตั้งอยู่บนเตาไฟอันนั้นน่ะนะคะ เอาไปที่ท่าน้ำเพื่อตักน้ำ ฝ่ายภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยวัตรก็ได้นำน้ำมาจากหลังซุ้ม แล้วก็ตั้งไว้ในซุ้ม แล้วกล่าวกับพระเถระว่า น้ำกระผมต้มแล้วก็ตั้งไว้ในซุ้มแล้ว นิมนต์ท่านมาสงเถิดขอรับ พระเถระก็คิดว่า นี่เหตุอะไรหนอแล เมื่อใคร่ครวญดูก็รู้ว่า ภิกษุอุลุงกะสัทธกะนั้น ชอบประกาศกิจวัตรที่ตนไม่ได้ทำให้คนอื่นเข้าใจว่าตนเป็นผู้ทำเองตลอดกาลเท่านี้ ดังนั้นในเวลาเย็น เมื่อพระอุลุงกะสัทธกะมานั่งอุปถากพระเถระอยู่นั้น พระเถระจึงได้ให้โอวาทแก่เธอว่า ผู้มีอายุ ชื่อว่าภิกษุ กล่าวกิจที่ตนทำแล้วนั่นแหละว่า ตนทำแล้วย่อมควร จะกล่าวกิจที่ตนมิได้กระทำว่า เป็นกิจที่ตนทำแล้ว ย่อมไม่ควร บัดนี้เธอกล่าวว่า น้ำผมตั้งไว้ในซุ้ม นิมนต์ท่านสงเถิดขอรับ เมื่อเราเข้าไปยืนอยู่ไม่มีน้ำ แล้วก็ถือหม้อน้ำโพลธนาไป ชื่อว่าบรรพชิตกระทำอย่างนี้ย่อมไม่ควร พระอุลุงกะสัทธกะก็กล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงดูกรรมของพระเถระเถิด พระเถระนั้นอาศัยเหตุสักว่าน้ำนะคะ คำว่าสักว่าน้ำก็คือเพียงแต่เรื่องน้ำเท่านั้น จึงโอวาทกับเราอย่างนี้ พระอุรุงกะสัทธกะก็โกรธพระเถระที่โอวาทตน ดังนั้นในวันรุ่งขึ้น พระอุรุงกะสัทธกะจึงไม่เข้าไปบิณฑบาตกับพระเถระ พระเถระก็เข้าไปบิณฑบาตกับภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยวัตร ครั้นเมื่อพระเถระไปแล้ว พระอุลุงกะสัทธกะก็เข้าไปสู่ตระกูลอุปถากของพระเถระ เมื่อถูกอุปถากถามว่าพระเถระไปไหนขอรับ เธอจึงกล่าวว่า ความไม่ผาสุกเกิดแก่พระเถระ ท่านนั่งอยู่ในวิหารนั่นเอง พวกอุปถากก็ถามว่า ก็พระเถระพึงได้สิ่งใดเล่าจึงจะควรขอรับ พระอุลุงกะสัทธกะตอบว่า ได้ยินว่าท่านทั้งหลายจงถวายอาหารชื่อเห็นปานนี้เถิด หมายความว่าตนอยากได้สิ่งใดก็บอกอุปถากทั้งหลายนั้นนะว่าจงให้สิ่งนี้จงให้สิ่งนั้นนะคะ พวกอุปถากทั้งหลายก็ได้จัดแจงตามที่ภิกษุนั้นกล่าวนั่นเอง เมื่อถวายแล้วภิกษุนั้นก็ฉันอาหารเหล่านั้นในระหว่างหนทางนั่นแล แล้วก็กลับไปสู่วิหารที่พัก ฝ่ายพระเถระได้ผ้าเนื้อละเอียดผืนใหญ่ในที่ที่ไปแล้ว ก็ได้ให้แก่ภิกษุผู้ที่ไปกับตน ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยวัตรนั้น ก็ย้อมผ้านั้นแล้วกระทำให้เป็นผ้าสำหรับนุ่งห่มแห่งตน ในวันรุ่งขึ้น พระเถระไปสู่ตระกูลอุปถากนั้นเพื่อบิณฑบาต เมื่อพวกอุปถากกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าทราบว่า ความไม่ผาสุกเกิดแก่ท่าน จึงได้จัดแจงอาหารส่งไปโดยทำนองที่พระอุลุงกะสัทธกะกล่าวนั่นเอง ก็ความผาสุกเกิดแก่ท่านเพราะฉันอาหารเหล่านั้นแล้วหรือ พระเถระได้ฟังก็นิ่งเสีย ครั้นพระเถระกลับไปสู่วิหารแล้ว จึงกล่าวกับพระอุลุงกะสัทธกะ ผู้มาอุปถากในเวลาเย็นว่า ได้ยินว่า วานนี้เธอกระทำกรรมชื่อนี้ กรรมนี้ไม่สมควรแก่บรรพชิตทั้งหลาย บรรพชิตกระทำวิญญัตแล้วฉันย่อมไม่สมควรนะคะ วิญญัตก็คือการขอหรือการบอกกล่าวนะคะ แล้วก็เอาอาหารนั้นมาฉันอย่างนี้ไม่สมควรนะคะ พระอุลุงกะสัทธกะได้ยินเช่นนั้นก็โกรธนะคะ แล้วก็ผูกอาฆาตในพระเถระว่า ในวันก่อนพระเถระก็อาศัยเหตุสักว่าน้ำ กระทำเราให้เป็นคนมักพูดเท็จ ก็ในวันนี้เพราะเหตุที่เราบริโภคภัตกำมือหนึ่งในตระกูลอุปถากของตน จึงกล่าวกับเราว่า บรรพชิตกระทำวิญญัตคือขอแล้วฉันนั้นย่อมไม่สมควร แม้ผ้าที่พระเถระได้มา ก็เอาให้แก่ภิกษุผู้บำรุงตนเท่านั้น โอ้ กรรมของพระเถระหนัก เราจะรู้สิ่งที่เราควรกระทำแก่พระเถระนั้น ในวันรุ่งขึ้น เมื่อพระเถระเข้าไปสู่บ้านเพื่อบิณฑบาต พระอุลุงกะสัทธกะนั้นก็พักอยู่ในวิหารนั่นเอง เมื่อพระเถระออกไปแล้ว ก็ได้จับท่อนไม้ทุบวัตถุทั้งหลาย มีภาชนะสำหรับใช้สอยเป็นต้น จากนั้นก็จุดไฟเผาบรรณศาลาของพระเถระ สิ่งใดไฟไม่ไหม้ เธอก็เอาท่อนไม้นั้นทุบทำลายสิ่งนั้น แล้วก็หนีออกไปจากวิหาร ก็ในขณะที่อุลุงกะสัทธกะภิกษุนั้นยังมีชีวิตอยู่ ก็มีสภาพความเป็นอยู่เหมือนดังเปรต ผอมโซ อดอยาก ครั้นตายแล้ว ก็ได้บังเกิดในอเวจีมหานรก เรื่องราวของพระอุลุงกะสัทธกะ ซึ่งเป็นสัทธิวิหาริกของพระมหากัสสปะเถระ ว่าเป็นผู้ที่ไม่อดทนต่อการกล่าวสอน โกรธแล้วก็เผาบรรณศาลา จากนั้นก็หนีไป ก็ได้ปรากฏไปในท่ามกลางมหาชนทั้งหลาย ต่อมาภายหลังภิกษุรูปหนึ่งออกเดินทางจากกรุงราชคฤห์มายังพระเชตวันวิหารที่กรุงสาวัตถี เพื่อจะเฝ้าพระศาสดา เมื่อถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระศาสดาทรงทำปฏิสันถารก็คือทักทายปราศัยนะคะ แล้วก็ตรัสถามว่าเธอมาจากไหน ภิกษุนั้นกราบทูลว่ามาจากกรุงราชคฤห์พระเจ้าข้า พระศาสดาก็ตรัสถามว่าใครเป็นอาจารย์ให้โอวาทในที่นั้น ภิกษุนั้นกราบทูลว่าพระมหากัสสปะเถระพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า มหากัสสปะบุตรของเราอยู่สบายดีหรือ ภิกษุนั้นกราบทูลว่าพระเจ้าข้า พระเถระเป็นสุขสบายดี แต่สัทธิวิหาริกของพระเถระรูปหนึ่ง โกรธในโอวาทที่ท่านให้ แม้เมื่อพระเถระออกจากวิหารเพื่อไปบิณฑบาต ก็จับท่อนไม้ทุบภาชนะเครื่องใช้สอยทั้งหลาย แล้วก็เผาบรรณศาลาของพระเถระ แล้วก็หลบหนีไป พระศาสดาได้ทรงสดับดังนั้นแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุนั้นฟังโอวาทแล้วโกรธในบัดนี้เท่านั้นหาไม่ได้ แม้ในกาลก่อนก็โกรธแล้วเหมือนกัน และภิกษุนั้นประทุษร้ายกุฏิในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ แม้ในกาลก่อนก็ประทุษร้ายแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้วทรงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี นกขมิ้นตัวหนึ่งทำรังที่ฝนรั่วรดไม่ได้เป็นที่ชอบใจของตนอยู่ในหิมวันตะประเทศ ต่อมาวันหนึ่งเมื่อฝนกำลังตกลงมาไม่ขาดสายในฤดูฝน ลิงตัวหนึ่งเปียกฝนสะท้านอยู่เพราะความหนาว นั่งกัดฟันอยู่ในที่ไม่ไกลจากนกขมิ้นที่อยู่ในรังนั้น นกขมิ้นเห็นลิงลำบากอยู่อย่างนั้น เมื่อจะเจรจากับลิงนั้นจึงกล่าวคาถาว่า ดูก่อนวานร ศีรษะและมือเท้าของท่านก็มีเหมือนมนุษย์ เมื่อเป็นเช่นนั้น เพราะโทษอะไรหนอ เรือนของท่านจึงไม่มี อันนี้ก็หมายความว่าท่านน่ะมีมือมีเท้าเหมือนมนุษย์ แต่ทำไมถึงไม่สร้างเรือน เพราะว่าถ้ามีเรือนแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องมาเปียกฝนหนาวสั่นอยู่อย่างนี้นะคะ ลิงได้ยินอย่างนั้นก็คิดว่า มือและเท้าของเรามีอยู่ก็จริง ถึงกระนั้นเราพิจารณาแล้วว่า พึงกระทำเรือนด้วยปัญญาใด ปัญญานั้นของเราย่อมไม่มี ลิงใคร่จะประกาศเนื้อความนั้น จึงกล่าวคาถานี้ว่า ดูก่อนนกขมิ้น ศีรษะและมือเท้าของเรา ย่อมมีเหมือนของมนุษย์ก็จริง บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ปัญญาใดประเสริฐในมนุษย์ทั้งหลาย ปัญญานั้นย่อมไม่มีแก่เรา ลำดับนั้น เมื่อนกขมิ้นจะติเตียนลิง จึงกล่าวสองคาถาว่า สุขภาพย่อมไม่มีแก่บุคคล ผู้มีจิตไม่มั่นคง มีจิตเบาคือกลับกลอก มักประทุษร้ายมิตร มีปกติไม่ยั่งยืนเป็นนิจนะคะ ทีนี้คำว่าสุขภาพอะค่ะ เขาแปลมาจากคำบาลีว่าสุขภาโวนะคะ ก็คือความมีสุขหรือความเป็นสุขนั่นเองก็ได้แก่การสุขกายสุขใจนะคะ ตรงนี้ก็บอกว่าความสุขจะเป็นสุขกายสุขใจเหล่านั้นย่อมไม่มีกับคนที่มีจิตไม่มั่นคงนะคะ ก็คือมีจิตกลับกลอกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วก็จะเป็นผู้ที่มักทำร้ายประทุษร้ายมิตรก็คือทำร้ายมิตรนะคะ มีปกติปกติก็คือความสม่ำเสมอที่ประพฤติอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมีปกติไม่ยั่งยืนเป็นนิจก็คือเป็นผู้ที่ทำอะไรไม่คงที่อยู่เสมอนั่นเองนะคะ แล้วนกขมิ้นก็กล่าวต่อไปว่า ท่านนั้นจงกระทำอานุภาพเถิด จงเป็นไปล่วงความเป็นปกติของตนเสีย จงกระทำกระท่อมเป็นที่ป้องกันหนาวและลมเถิดกระบี่ กระบี่ก็คือลิงหรือวานรนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็หมายความว่าท่านจงอาศัยกำลังของตนน่ะสร้างขึ้นเพื่อทำปัญญาให้เกิดขึ้น แล้วก็เปลี่ยนความที่เป็นไปตามเดิมของตนเสียก็คือเปลี่ยนจากคนที่เป็นผู้ทุศีลน่ะมาเป็นคนที่มีศีล แล้วก็จะได้ไม่กลับกรอกไม่ประทุษร้ายมิตรเป็นต้นนะคะ แล้วก็เมื่อมีปัญญาแล้วก็จะได้จัดแจงสร้างกระท่อมเพื่อป้องกัน ความหนาวแล้วก็ลมให้แก่ตนเองเถิดนะคะ ลิงได้ยินอย่างนั้นแล้วก็คิดว่านกขมิ้นตัวนี้ย่อมกระทำเราให้เป็นผู้มีจิตไม่มั่นคง มีจิตเบาก็คือกลับกรอกนั่นแหละ แล้วก็มักประทุษร้ายมิตร มีปกติไม่ยั่งยืน บัดนี้เราจะแสดงความที่เรามักเป็นผู้ประทุษร้ายมิตรต่อมันนะคะ ลำดับนั้นลิงมีความประสงค์จะจับนกขมิ้น จึงโลดแล่นมานะคะ ก็คือรีบมาโดยเร็วโหนกิ่งไม้มาโดยเร็วเลย นกขมิ้นก็บินหนีออกไปนะคะ ไปอยู่ที่อื่น ลิงก็จับนกขมิ้นไม่ได้ ทำยังไง ลิงนั้นก็เลยทำร้ายรังนะคะ กระทำรังของนกขมิ้นนั้นให้ละเอียดเป็นจุนวิจุนไปนะคะ ก็คือให้ละเอียดเลย แล้วก็โปรยลงแล้วก็หนีไปนะคะ พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วก็ทรงประชุมชาดกว่าลิงในกาลนั้นได้เป็นภิกษุผู้เผากุฏิในครั้งนี้ นกขมิ้นก็คือกัสสปะ ส่วนใน ขุททกนิกายชาดกนะคะ ใน กุฏิทูสกะวรรคเรื่องกุฏิทูสกะชาดกว่าด้วยลิงกับนกขมิ้นนั้นนะคะ คำว่ากุฏิทูสกะชาดกก็คือกุฏิก็คือกุฏินะคะที่อยู่ของพระเนี่ยนะคะพระภิกษุทูสกะก็คือทำลายนะคะก็คือทำลายกุฏินั้นนะคะแล้วก็ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับลิงกับนกขมิ้นนั้นนะคะ พระศาสดาก็ทรงตรัสปรารภภิกษุหนุ่มผู้เผาบรรณศาลาของพระมหากัสสปะเถระมีเรื่องราวเช่นเดียวกันเหมือนกันนะคะโดยยกอดีตนิทานว่าด้วยลิงกับนกขมิ้นน่ะมาแสดงเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ประชุมชาดกลงว่าลิงในครั้งนั้นได้เป็นภิกษุผู้เผากุฏิในครั้งนี้ส่วนนกขมิ้นในครั้งนั้นก็ได้เป็นเราตถาคตฉะนั้นแล ดังนั้นจะเห็นได้ว่าบุคคลที่มีปกติประทุษร้ายมิตรอยู่เป็นนิจเช่นลิงนั้นนะคะ ตามธรรมบทเนี่ยก็แสดงไว้ว่าได้ไปประทุษร้ายนกขมิ้นที่เป็นพระมหากัสสปะเถระแล้วก็ถ้าตามชาดกนะคะก็ได้แสดงไว้อีกว่าได้ประทุษร้ายนกขมิ้นที่เป็นพระโพธิสัตว์ ก็ลิงตัวเดิมนั่นแหละนะคะที่เป็นภิกษุผู้เผา บรรณศาลาของพระมหากัสสปะเถระนั่นเองนะคะ ครั้นพระศาสดาทรงประชุมชาดกแล้ว จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายการอยู่คนเดียวเท่านั้นของกัสสปะบุตรของเราดีกว่าประเสริฐกว่าการอยู่ร่วมกันกับคนพาลผู้เห็นปานนั้น ดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถาว่า จรญฺเจ นาธิคจฺเฉยย เสยฺยัง สทิสมตฺตโน เอกจริยัง ทฬหัง กยิรา นตฺถิ พาเล สหายตา แปลความว่า ถ้าบุคคลเที่ยวไป ไม่พึงประสบสหายผู้ประเสริฐกว่า ผู้เช่นกับด้วยคุณของตนไซร้ พึงทำการเที่ยวไปคนเดียวให้มั่น เพราะว่าคุณเครื่องเป็นสหาย ย่อมไม่มีในเพราะคนพาล คนพาลก็คือคนไม่ดีคนชั่วนั่นเองนะคะ ตรงนี้พระอรรถกถาจารย์ท่านอธิบายว่า ถ้าบุคคลเมื่อเที่ยวไปนะคะ ก็หมายถึงว่าถ้าบุคคลเมื่อแสวงหากัลยาณมิตรอยู่นั้น ไม่พึงประสบสหายผู้ประเสริฐกว่า ผู้เช่นกับคุณของตนไซร้นะคะ ก็หมายความว่าในสหายเหล่านั้นเนี่ย ถ้าบุคคลเมื่อได้สหายผู้ที่ดีกว่าคุณของตน ก็คือมีศีลสมาธิปัญญามากกว่าตน ก็ย่อมจะทำให้ตนนั้นเจริญขึ้นด้วยคุณทั้งหลายมีศีลเป็นต้นนะคะ ถ้าบุคคลนั้นเมื่อได้สหายผู้เป็นเช่นกับคุณของตน ก็ย่อมไม่เสื่อมจากคุณทั้งหลายมีศีลเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็หมายความว่าถ้าเราได้สหายที่มีคุณธรรมเนี่ยเสมอกับเรา ก็ย่อมทำให้เราเนี่ยไม่เสื่อมจากคุณธรรมที่เรามีอยู่ ก็คือมีศีลเป็นต้นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเมื่ออยู่ร่วมกันกับสหายที่เลวกว่า ก็ย่อมเสื่อมจากคุณธรรมทั้งหลายมีศีลเป็นต้น เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสคำนี้ว่าบุคคลผู้เห็นปานนั้นอันบัณฑิตไม่พึงเสพ ไม่พึงคบ ไม่พึงเข้าไปนั่งใกล้ เว้นไว้แต่ความเอ็นดู เว้นไว้แต่ความอนุเคราะห์ หากบุคคลนั้นอาศัยความการุณ คิดว่า บุคคลนี้อาศัยเราจักเจริญด้วยคุณทั้งหลายมีศีลเป็นต้น โดยไม่หวังผลตอบแทนจากบุคคลนั้น ชื่อว่าย่อมอาจสงเคราะห์บุคคลนั้นได้ การสงเคราะห์ดังนี้นั้นเป็นการดี ถ้าไม่อาจสงเคราะห์อย่างนั้นได้ ในพระคาถาก็มีว่า พึงทำการเที่ยวไปคนเดียวให้มั่น ก็คือทำความเป็นคนโดดเดี่ยวเท่านั้นให้มั่น อยู่แต่ผู้เดียวในอิริยาบถทั้งปวง ถ้าถามว่าเพราะเหตุอะไร ก็ตอบว่า เพราะว่าคุณเครื่องเป็นสหายย่อมไม่มีในเพราะคนพาลนะคะ คำว่าคุณก็คือความดี ข้อปฏิบัติอันดีงาม เช่น จุลศีลก็ดี มัชฌิมศีลก็ดี มหาศีลก็ดี กถาวัตถุก็ดี ธุดงคคุณก็ดีเป็นต้น คุณเครื่องเป็นสหายนี้ย่อมไม่มีเพราะอาศัยคนพาลนะคะ ในการจบพระธรรมเทศนาอาคันตุกะภิกษุนั้นบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ชนแม้เหล่าอื่นเป็นอันมากก็บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น พระธรรมเทศนาก็ได้เป็นไป มีประโยชน์แก่มหาชนดังนี้แลนะคะ เรื่องสัทธิวิหาริกของพระมหากัสสปะเถระก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่เราได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งโดยการอ่านและการฟัง รวมทั้งการใคร่ครวญการค้นคิดที่พวกเราได้เจริญแล้วนี้ จงเป็นอุปนิสัย เป็นอัธยาศัย ให้รู้ยิ่งในธรรมที่ควรรู้ ให้ละในธรรมที่ควรละ ทำให้แจ้งในธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ให้เจริญในธรรมที่ควรเจริญ มีการเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นต้นให้บริบูรณ์ เพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่ อันเป็นธรรมที่พ้นทุกข์ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ